ให้คืนเมื
แนมไปแต่ไกลก็เห็นเพิ่นพากันก้มก้มเงยเงย
อมาบ้านเฮา
พี่น้อง พู้นผู้หนึ่งเพิ่นก็มุดอยู่ในน้ำ
มาเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นของหาลูกหลาน
นี่ล่ะครับ บ้านเราก็ส่ำบ้านเราครับผม วิถีอีสาน
มี
ผู้ไปเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยก็กลับมาเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เบิ่งพี่เบิ่งน้องแหน่เด้อ
โอกาสกะวางแน่เด้อการงาน คิดฮอดผู้ของค้างอยู่บ่อนบ้านนา
นี่ล่ะครับ หาอยู่หากินนำบ้านเรา วิถีอีสานครับผม บ่อดตายครับ ว่าแต่ดู๋ว่าแต่หา พู้นครับ น้ำในปลา ในนามีข้าวครับพี่น้องเอ้ย ตาออนซอนครับผม นี่ล่ะครับ อ่านผู้เพิ่นลอยน้ำเพิ่นก็ลอยน้ำ
บ้านเฮากะส่ำบ้านเฮา
เพิ่นว่าน้ำมันก็เลิกเลิก
นี่ละนะ
มันสิได้พอโตบ่ปลาซิวเพิ่นว่า
คุณค่าอยู่ดินอยู่หญ้าเป็นมูลมัง
บัดดึงขวดขึ้นมาก็ มีพอพอได้มีได้ก้อยอยู่ครับผม
อีพ่ออีแม่เพิ่นพา
น้ำเลิกท่วมหัวเยินมือครับผม
เฮ็ดพา
นี่ล่ะครับ
สร้า ง
วิถีอีสานบ้านเรา
เป็นหนทางทำมาหากินบ่อดทา
หาอยู่หากินใส่มอง ใส่เบ็ดนำคันแทนา นำหนองสา นำห้วยหนองคลองบึงครับผม
เพิ่นเว้าสู่ฟังว่าความหวังอยู่เมืองกรุง อยากมีอยากรุ่งให้เอาแฮงไปขาย มีอยู่มีกินแต่มันบ่ม่วนหัวใจ แข่งขันงานใหญ่ดิ้นรนแทบตายในแต่ละวัน
ตอนก่อน
ให้คืนเมือมาบ้านเฮา มาเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นของหาลูกหลาน มีโอกาสกะวางแน่เด้อการงาน
ปลานิ่น
คิดฮอดผู้ของค้างอยู่บ้านบ้านนาเฮา
เม็ดปลานิ่นปลาหยังมันหลายเลย
มากินกับข้าวลวกผักกับป่นฝีมือแม่ ไปหว่านแหหาอยู่หากินกับยี่พ่อ ไปอยู่เมืองใหญ่ภาพจำเก่าลืมแล้วไปนอ คันยังคิดพ้อให้เฝ้ากลับมาเวลายังมี ลูกหลาเอ๋ยแม่ของค้างสู่คำเศร้า